แมนยูเล่นอย่างกับทีมลีกล่าง ถ้าไม่บอกเนี่ยผมนึกว่าทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพคือแมนยูนั่นน่ะ รอยคีนกล่าว ลูกทีมของเทนฮากผ่านเข้ารอบชิง เอฟ เอ คัพแบบกระท่อนกระแท่น ด้วยการเอาชนะทีมรองบอลอย่างโคเวนทรีด้วยการดวลจุดโทษ แมนยูออกนำก่อน สามศูนย์ แต่ทีมของมาร์คโรบินเกือบที่จะสร้างปาฏิหาริย์คัมแบ็กได้สำเร็จในช่วงต่อเวลาพิเศษ โดยมีทั้งลูกยิงชนคาน และลูกที่ยิงเข้าไปแล้ว แต่ถูกปฏิเสธด้วย วี เอ อาร์ ในนาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ผมเบื่อที่ต้องมานั่งดูแมนยูชุดนี้เล่นว่ะ รอยคีนกล่าวกับช่อง Sky Sport ใครจะไปชอบทีมแบบนี้ลงวะ พวกเขาไม่มีทั้ง character และไม่มีความเป็นผู้นำ ไม่มีเลย โอ้พระเจ้า พวกเขาเข้ารอบเพราะโชคช่วย เปลี่ยนตัวก็ห่วย และโคเวนทรีพอยิงประตูได้เขาก็ยิ่งเชื่อมั่นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ในช่วงต่อเวลาแมนยูเล่นเหมือนทีมรองบอลเลยวะ แม็กควายนะเขาไปให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีมี character ชัดเจน แต่ไม่มีอ่ะไม่มีใครเลยที่เป็นแบบนั้น ตอนนี้เชื่อไหมผมมาอยู่ในจุดที่ผมเริ่มเบื่อหน่ายทีมชุดนี้ละ ผู้เล่นแต่ละคนนะ ถามว่ามีคุณภาพไหมมี แต่พอมารวมกันนะ เพื่อมาเอาชนะมาเตะบอลเป็นทีมเพื่อเอาชนะเนี่ย คือพวกเขาเล่นเหมือนเอาตีนไว้ที่บ้านอะเตะบอลเหมือนพวกขี้ขลาดอะเหมือนพวกไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะเล่นให้ชนะ ผมรอดูอยู่เนี่ยว่าใครจะลุกขึ้นมานำทีมอะกล้าๆหน่อยเฮ้ย นั่นคือสิ่งที่รอยคีนระบายอารมณ์เอาไว้นะครับ แมนยูจะเล่นกับเพื่อนบ้านนะครับ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมรอบชิงชนะเลิศวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ มารอดูกันนะครับว่าจะซ้ำรอยปีที่แล้วหรือไม่ ที่ทั้งคู่เนี่ยพบกันในรอบชิงแล้ว แล้วปีที่แล้วในแมนยูแพ้ สองประตูต่อหนึ่ง สวัสดีครับ